สวัสดีครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้วันเสาร์ครับพี่น้อง มีหลอดผ้ามาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดปลูกใหม่ครับพี่น้อง กำลังงามครับ ออกฟักออกหยังนะพี่น้อง ไปไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ข้าวโพดข้าวโพดนี่ก็มีหลายรุ่นครับพี่น้อง มีซุ้ม ชุดปลูกรุ่นครับพี่น้อง นี่ชุดปลูกรุ่นครับ นี่ก็ชุด ปลูกต่อๆมาพี่น้อง นะครับ กำลังงามนะครับ ชุดนี้กำลังงาม สังเกตข้างล่างนะพี่น้อง ข้างล่างต้นข้าวโพดครับ แต่มีบักทั่วครับพี่น้อง ปลูกสลับกันไปครับ ปลูกผสมประสานครับ เป็นดินทรายครับพี่น้องบ่แห้งง่ายครับ ครับ นะครับ บ่แห้งง่ายครับพี่น้อง ขี้ดินทรายข้าวโพดก็กำลังงามย้อนแสงจังหน่อยครับพี่น้อง นี่ก็เป็น ชุดปลูกก้อนครับ ออกดอกออกฟักแล้วพี่น้อง นี่ครับ อย่างน้อยก็ได้ ต้มแล้วครับพี่น้อง ข้างล่างเป็นมันเจียวครับพี่น้อง สลับข้างล่างด้วยมันเจียวครับ พืช ประเภท เครือนี่บ่ยันงำพี่น้อง หลังจากหักข้าวโพดเราก็จะได้กู้มันเจียวครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังงามๆนะครับ กำลังออกฟักครับ นี่ครับ ข้างล่างก็เป็นมัน ปลูกมันไว้ครับข้างล่างพี่น้อง นะครับ ข้างล่างข้างล่างต้นข้าวโพดนี่แหละครับ กำลังงามพี่น้อง นะครับ เบิ่งไปเลยครับพี่น้อง เบิ่งของเขียวๆนี่ครับนี่ ข้าวโพดก็อยู่ใกล้ๆความเจริญนะครับนี่ เสาโทรศัพท์สื่อสารครับนี่ นี่ใกล้แล้วครับ ออกฟักแล้วพี่น้อง ฟักบอลนะครับอีกจักสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ได้หักครับ ชมไปเงาเงาเงากับพี่ปัญญาหลอดครับ นี่ครับ มุมสูงพี่น้อง นี่นะครับ ไปด้วยแตงกัวพี่น้อง กับถั่วลิสงครับ ปลูกแล่หลายแนวพี่น้องนี่ครับถั่วลิสงพี่น้อง เบี้ยข้างๆกับผักขมด้วยครับพี่น้อง ลวกกินกับปนก็เลยครับ เกิดตามธรรมชาติครับ นี่ครับถ้ารับด้วยถั่วลิสงพี่น้อง นี่แหละครับกับปลูกไก่ๆหมุนเวียนไปครับนี่ แตงกัวครับ นี่จะกลางเว้นกลางคืนบ่กลัวตลอดเวลาครับนี่ บักแตงอันนี้ กลัวตลอดเวลากลางคืนก็กลัวกลางเว้นก็กลัวครับ เขาเรียกแตงกลัวครับ ครับ ครับ โคตรงามพี่น้อง เน็บด้วยผักกาดแจมกันไปพี่น้อง นี่ครับ พอได้กลับปนกับเจียวเนี่ยพี่น้อง ปลูกสลับกันไปนี่ครับนี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งที่เด็ดพี่น้องไปไปเบิ้งที่เด็ดครับบัน นี่นะครับพี่น้องที่เด็ดพี่น้อง ถั่วกำลังออกลูกดกขนาดพี่น้อง ดกบักคักเลยครับ ฟักใหญ่ๆหอมครับผม ไอพ่อต่ำแล้วครับ บุญครับ ดกขนาดพี่น้อง บุญแล้วครับ ดกขนาด ไป ไปมุมใดก็มีแตะหน่วยครับหน่วยบักทั่วพี่น้อง บุญครับ ดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย บุญครับ มีแตะหน่วยแล้วครับกากสากอยู่พุ่น พี่น้อง จะได้สิเก็บหวาดเก็บไว้ครับ นี่นะครับ ครับพี่น้อง เลาะเบิ่งกระโพดแล้วมาเลาะเบิ่งแตงไทยครับนี่ นี่บักแตงจริงบ้านเฮานี่นะครับ ว่างามบ่ครับพี่น้อง กำลังเป็นดอกออกหน่วยครับนี่ ครับ ใต้ ต้นข้าวโพดนี่นะพี่น้องปลูกสลับกันไปนี่ครับนี่ นี่นะครับใต้พืชนี่แหล้วพี่น้อง เนาะเบิ่งน้ำหัวน้ำสวนไปน้ำพญาหลอดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ครับ แล้วก็ปลูก <coughs> มะเขือเทศสลับกันไปแหละพี่น้องนี่ มะเขือเทศครับนี่ ออกลูกแล้วครับ พี่น้อง เป็นหน่วยแล้วครับ แต่ว่าท่านพ่อเก็บครับ มะเขือเทศครับ แต่พ่อยังหลอดบ่ไหวหรอกครับพ่อยังหลอดไหวแต่พระเทศพี่น้อง อันนี้มะเขือเทศครับ นี่ ครับเป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ข้างใต้ก็เป็นแตงไทยครับคุณ นั่นครับ นี่ครับ ข้างใต้เป็นแตงไทย ออกลูกหน่วยหน่อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ เป็นหน่วยหน่อยแล้วครับ เป็นหน่วยหน่อยแล้วพี่น้อง ครับ ครับ เลยก็บ่ท่านได้สมบูรณ์เนาะพี่น้อง ท่านได้เต็มที่อยู่ครับ นะครับ ปลูกเกียมปลูกอย่างนั้นไปแล้วพี่น้อง แรงก็ยังหลาย กัดกินอยู่บ่เศร้าเถื่อครับ ครับนี่บรรยากาศพี่น้อง ป่าข้าวโพดครับ ครับ ครับป่าใหญ่พี่น้อง บรรยากาศ นี่เป็นศูนย์เด็กเล็กครับศูนย์เด็กเล็กของ เทศบาลตำบลนาจานพี่น้อง นะครับ เมื่อกี้เป็นทงไฮ่ทงหน้าแล้วพี่น้องเพิ่นมาซื้อแล้วเพิ่นสร้างเป็นศูนย์เด็กเล็กครับ นะครับ ครับมะเขือเทศก็กำลังออกลูกดกขนาดพี่น้องคุณ แต่หน่วยพี่น้องคุณ หน่วยดกขนาดครับ ให้คุณต่อมมาเบิ่งเด้เนาะ ต้อมปลูกผักสวนครัวไหมครับ ไปเบิ่งนะครับช่องคุณต้อมครับเป็นปลูกผักอ้อมเฮือนอยู่ครับ เพิ่นบ่มีเนื้อที่เพิ่นก็มีแต่อ้อมเฮือนนะครับแต่ว่าเพิ่นปลูกผักเต็มพี่น้อง อืดอยู่อืดกินคุณต้อมครับ นี่นะครับ ปลูกหนอนเจาะเบิดพี่น้องคุณ เจาะตายลงครับค่อยได้ ใส่ยาฆ่าแมลงบ่ได้ครับพี่น้องคุณหักเบิดพี่น้อง ปัญหาข้าวโพดนี่ ก็หูจักยาฉีดอยู่ครับแต่ว่าอยากฉีดพี่น้องเพราะว่าปลูกเจ้าของปลูกไว้กินครับ ก็เลยปล่อยพี่น้อง นี่นะครับตายเลยพี่น้องจอพุ่นจอเงาพุ่นแล้วครับครับพุ่น จอตายเบิดแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง หน่วยดกๆครับ ขาวอากลากอยู่พี่น้องมีแต่หน่วย ในบะเขือเทศครับ ใส่ ต้มยำครับต้มยำกุ้งต้มยำปลาพี่น้อง ครับ ใส่ก็เป็นหน่วยเลยพี่น้องครับ ออกลูกเลย ติดติดกันก็บะเขือเทศนะพี่น้อง นี่ครับแตงไทย อันนี้ก็บะเขือเทศครับนี่ใกล้ๆกันนี่ ปลูกสลับปลูกพืช ใกล้ๆกันหน่วยหน่อยก็มีพี่น้อง นะครับ เขือเทศกระดกครับพี่น้องคน ครับ หน่วยดกครับครับพี่น้อง พอเย็นหลอดบริไทยตั้งเงาเก่าแล้วพี่น้อง คุณเหรอครับพอเย็นหลอดไทยมันแต่ผุนพี่น้องคุณ ไทยคลิป คุณครับ นี่แตะบะเขือเทศปลูกไว้น้ำขางๆนี่พี่น้องว่าได้ปลูกใต้ต้นข้าวโพดด้วยครับ ปลูกน้ำขางมาครับ มูลครับพุ่นมะเขือเทศพี่น้อง พุ่นครับขาวอากลากอยู่พี่น้อง พุ่นครับ พุ่นนะดกครับพี่น้อง มะเขือเทศครับ มะเขือเทศครับพี่น้อง ขาวอากลากเลยพี่น้อง ดกครับครับ ครับ ดกคักดกแน่พี่น้อง ครับ อ่ามุมนี่ก็ปลูกฟักทองครับพี่น้อง นี่แหละปลูกใกล้ๆกันนะครับนี่ มะเขือเทศพี่น้อง นี่ก็ฟักทองครับ กำลังงามๆครับ ต่อยอดนะครับ พี่น้อง กำลังงามๆครับ ดูครับแม่เค้นเพิ่นดูเจ้าของสวนเพิ่นครับนี่บนสวนพ่อใหญ่หลอดหรอกครับ สวนป่าครับ ว่าพ่อใหญ่หลอดกับ สวนกระยุเลาะๆนี่แหละครับ เลาะให้เลาะหน้านี่แหละ ครับต่อยอดกำลังงามๆพี่น้อง ฟักทองบักอือครับ นะครับพุ่น ยาวๆไปพุ่นแล้วพี่น้อง ฟักทอง นี่รอไทยรวบมึงให้เบิ่งครับนี่พุ่น พี่น้อง บรรยากาศที่สวนครับ ย้อนแสงจังหน่อยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สวนก็อยู่ติดเฮือนนี่พี่น้องนี่ ติดเฮือนติดศูนย์เล็กๆนี่นะครับ พี่น้องย้อนแสงจังหน่อย นี่นะครับ อยู่ป่าข้าวโพดป่าบักทั่วป่านี่พี่น้อง ครับผม อันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นช่องพญาหลอดได้เด้อครับเด้อ พญาหลอดเฮ็ดมาสามปีแล้วพี่น้องเฮ็ด YouTube นี่ แต่บ่ท่านได้พินอยู่ พินมาแล้ว บ่ท่านได้มา ฮอดได้ได้ขอมาอีกเมื่อวานนี่พี่น้องขอวันที่สิบสี่นี่ครับ ขอมือวันเกิดเจ้าของพอดีพี่น้อง ครับผม แค่นี้แหล้วครับ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเบิดสุผู้สุคนสวัสดีครับ